เลโขกโอ้โหติดเซฟครับ
ตอนบอลออกจากศีรษะแดนเลนเนี่ยคิดว่าหายเลยครับดูครับลูกเปิดของท็อปครับ โขกแล้วก็แม่บางทีบอลมันย้อยไปหน่อย
พิทูเข้าซ้ายก้มหน้าแล้วลองยิงดูโอ้โหเซฟอีกแล้วครับโอ้โหวินปัดไว้ได้ก่อนนะสมพรยศไม่ยอมง่ายๆครับ
นี่ครับจังหวะแตะให้แล้วก็ ร้องเข้ามาครับเข้าซ้ายยิง
สารัตหนึ่งรอหักย้อนมาไขว้ลูกนี้โอ้โหติดเซฟอนุสิทธิ์ครับ
เปิดมาแล้วมันย้อนหลังนิดนึงไขว้เลยครับดาเล อนุ
โรเลอร์ซัดลูกโอ้ยไปติดเซฟครับเดาทางถูกครับแม่ไม่รู้ว่าอาจจะเคยซ้อมมันตอนอยู่ในแคมป์ทีมชาติหรือเปล่านะครับแล้วพุ่งไปรอเลยครับดูครับพุ่งไปแล้วเข้าซองครับโอ้พลาดโอกาสแล้วหลุดซ้ายซ้ายจริงลูกนี้ไปตรงตัวซะอีกครับสุภชัยจับบอลแรกไม่ดีครับ
ดูครับจังหวะต่อบอลกันทำได้ดีแล้วครับอองทูจับบอลหลอกครับแล้วก็จ่ายทะลุมาให้กับสุภชัยใจเด็ดครับไม่มีธงด้วยแล้วครับจังหวะนี้ครับจับจังหวะแรกไม่ดีครับแก้มจัง
กลางยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟซ้ำไปทีหนึ่งไปเข้ามือศิวรักษ์ครับโอ้เกือบจะตีเสมอได้ครับจังหวะของราชบุรีครับ
ข้างในแล้วเปิดโค้งมาเสาสองโอ้โหลูกนี้ ทำได้กระมงเช็ดแล้วตรงนี้เอ้าโอ้โห เปิดโค้งมาจังหวะนี้เสาสองแล้วโอ้โหเกือบมุดเข้าครับ
บอลนี่จะเสียบใต้คานอยู่แล้วนะครับจังหวะโยนด้วยซ้ายครับโอ้โห
กระโดดข้ามแล้วสายิงฉลับแล้วโอ้โหแต่คุบไว้ได้ตายลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งครับ2-1แล้วลองอีกทีนึงลูกนี้โอ้โหเซฟแล้วมีใครไหมไม่มีครับ
ไอช่องนี้สวยเลยครับปกเกล้าอันนั้นลูกนี้ยิงติดเซฟครับโอ้โหยังไม่มีประตูครับในเกมนี้
ยังดีปฏิวัตินี่แกไม่หลงครับและปิดมุมดีด้วยดูอีกทีจังหวะแทงทะลุช่องมาแล้วก็จับก่อนหนึ่งจังหวะยิงด้วยขวาจังหวะนี้เกือบขึ้นนำครับ
คือจะเล่นเสาแรกครับปกเกล้าครับ วัดคำใหม่เอาแล้วครับเคแบตตี้แต่งเข้าขวาลูกนี้แล้วกระดกโอ้โหยังติดเซฟของปฏิวัติคำไหมครับ
โอ้โหต้องชมความยอดเยี่ยมของทางปฏิวัติเลยครับอ่านอยู่แล้ว
ไหลมาตรงนี้ธีรดลฉ่ำรัศมีแต่งเข้าขวาแล้วกดลูกนี้โอ้โหติดเซฟของฟาวเคสการ์ดซ้ายวันเดอร์หลุยในกรอบยิงด้วยขวาติดเซฟปฏิวัติคำไหมยังครับโอ้ไม่ได้ประตูขึ้นนำ
จังหวะการยืนของปฏิวัตินะครับยืนตำแหน่งได้ดีแต่ว่าจังหวะนี้พลาดนะครับแล้วดูครับได้ยิงแบบล่อเป้าเลยนะครับจังหวะยิงด้วยขวาครับของทางวันเดอร์หลุย นี่ดีนะครับที่ออกไปเร็วครับยืนตำแหน่งได้ดีด้วยถ้าไม่อย่างนั้นมีโอกาส
สโปภูมิพายิงโอ้ติดเซฟไมเคิลฟาวเคสการ์ด
โอ้โห super save สำคัญในเกมนี้เลยครับของทางไมเคิลฟาวเคสการ์ดครับดูอีกทีครับจังหวะของเจริญศักดิ์แล้วโอ้โหบาลอตทาเดลลี่สุดยอดเลยจังหวะนี้จ่ายต่อมาให้กับทางเออร์เนสโตได้ยิงครับลูกไขว้ทักษะสูงเลยครับแล้วกดด้วยซ้าย
วิ่งมากดลูกนี้ครับมาเป็นเจ้าเก่าครับสุพนันบุรีรัตน์แต่ว่าไปตรงตัวของไมเคิลวันเดอร์หลุยดวลกับปฏิวัติแล้วโอ้ยแล้วไปชนคานครับ โอ้โห คือบอลน่าจะติดเซฟของปฏิวัติก่อนครับยังครับยังแค่ 2-0 ครับ
ดูจังหวะของเฮเบตตี้จ่ายออกขวามาวันเดอร์หลุยยิงจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟของทางปฏิวัติ
อยู่ให้มาแล้วยิงตรงนี้โอ้โหทุบได้ครับแม่ปฏิเดโต้ต้องเคลียร์ทิ้งเลยโอ้โหชัยพลซับมาช่วยไว้ได้ครับ
หาคู่ประสานของเขาให้มาแบบม่อๆเลยครับนี่ฮะแล้วยิงดาวเสาสองนี่ ล้มตัวทุบออกไปได้ครับขวัญชัย
เข้ามาแล้วลอยมงตรงนี้แล้วกระดอนพื้นโอ้โห เกือบไปครับแม่มงตามสูตรเลยครับบอลกระดอนพื้นแต่ว่าขวัญชัยสุขล้อมยังรับไว้ได้
สะบัดลงพื้นไป จะให้เข้าที่เสาสองนี่แต่ทาง
แล้วครับจังหวะนี้เอ้าแล้วกสิเดชยิงแล้วติดเซฟขวัญชัย
กันเกือบตลอดสัปดาห์ดูจังหวะนี้ก่อนเข้าไปสุพรรณออกมาโชว์ครับขวัญชัย
เปิดมาตรงนี้ได้โค้งโอ้โหตรงตัวสินทวีชัยครับ ลูกมงของเดนิสมูริโลนะครับ
ดูเหมือนประลองนั้นจะจับบอลไม่อยู่แล้วครับจะออกหลัง แต่ว่าเจ้าตัวตวัดกลับ
ขวาเข้าซ้ายอีกทีปั่นลูกนี้โอ้โหธนชัยยืนรอไว้อยู่แล้วพิชนกอยู่เข้าขวาด้วยแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวสินทวีชัยซ้ำอีกทีโอ้โห super save ครับสินทวีชัย2ครั้งติดๆครั้งที่3มาดูยิงลูกนี้ยังเป็นสินทวีชัยที่เซฟไว้ได้ครับโอ้โห
นี่เป็นจังหวะแรกครับ1 2ครับ และจังหวะที่3เอามาดูวิ่งมากดจังหวะนี้ครับติดปลายมือครับ3เซฟครับ
ทีมเข้ามาตรงกลางคันยุคเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเป็นเซฟของสินทวี
แล้วลูกนี้ยานิโกลี่แม่ตัดสินเป่าไปแล้วครับคือไปมองว่าอดิศักดิ์ไกรสอนนี่ไปทำฟาวล์ครับ
สุโขทัยมาทำเกมรุกได้ดีเหมือนกันครับนี่ฮะอดิศักดิ์เกือบได้แล้วฮะแล้วมี follow up เนี่ยไปยันใส่ทาง
กิติบอลยาวไปถึงอดิศักดิ์ไกรสอนไหลกลับมา แล้วตวัดยิงลูกนี้นะครับโอกาสแรกในเกมนี้เป็นของชาริลชัปปุยครับแต่ว่าไม่ผ่านมือกิติพงศ์
จุ่มเองกินเองนะครับแตะด้วยขวาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ บอลยาวตรงนี้ครับ สักให้มาหมุนแล้วกดเสาแรกยังกินทางกิติพงศ์ไม่ได้ครับ
ตัวจริงต่อเนื่องจากเกมนี้นะครับอุ้ยแล้วจากลูกนี้ไม่ดีครับเอาครับบดินทร์ตัดได้ครับแล้วไหลเข้ากลางไม่ล้ำด้วยยานิกโบลี่กดลูกนี้โอ้โหติดแซฟกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับยังแค่0-0ครับเกมนี้
ดูจังหวะนี้ก่อนครับยานิกโบลี่ครับกดเข้าในตรงนี้กดด้วยขวาจะเล่นตรงเสาแรกเนี่ยนะฮะออกไปสวยมากครับ ตรงนี้แต่งจนเข้าที่แล้วแม่
เกมไปนานอ้าวแล้วดูจอนี้ล้ำขึ้นมาครับอ้าวไม่ล้ำหน้าแล้วย้อนกลับมายานิกโบลี่ยิงโอ้โหแม่แล้วกดอีกทีลูกนี้ติดแซฟของกิติพงศ์ครับโอ้โหวางเท้ายิงเลยครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ
กิติพงศ์ครับน่าสนใจครับ ทำไมเขาถึงได้ลงแทน วีรพงษ์เรือนนินครับ โบนิยานี่เป็นทางยานิกโบลี่พลาดก่อนนะ ยิงวืดไปเข่าทับหลุดนะเนี่ย ยานิกโบลี่โอ้โห
คือจะบอกว่าปล่อยหลอกก็ไม่ใช่นะครับ กลายเป็นว่าคนที่มีโอกาสได้จบเยอะช่วงนี้ของท่าเรือคือณัฐวุฒิตัวสำรองเนี่ย
ใช่ครับมาแล้วโอกาสพรึบเลยนะ
ครับเนสันโบนิยายิงลูกโอ้โหไปตรงตัวของกิติพงศ์ครับ ยังไม่มีประตูที่แพสเตเดียมครับ
พยายามจะเอาน้ำหนักเข้าว่าครับตรงนี้เนลสันโบนิยาแต่บอลหายเข้าอกกิติพงศ์ไปเลยครับ
เปิดเข้ามา เดี๋ยวสังกุริยาครับมงต่อไปที่ยานิโบลี่ผู้ครับมีโอกาสส้มหล่นลูกนี้เลยครับแต่ว่าโดนไม่เต็มครับ
โบลี่จังหวะนี้ฮะดูฮะ ยิงพิงแปะแปะไว้ฮะสมิตุล พอกลางมานี่
หนีมา
เอ้า
บอลตกไปถึงจอดมาก็ยิงโอ้โหติดเซฟของวรวุฒิศรีสุภาครับ โอ้โหแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับแฟนท่าเรือครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
ล้ำหน้าครับ แต่วรุษศรีสุภานี่เขายอดเยี่ยมมากครับดูว่าล้ำหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ล้ำ
ถ้าดูแบบนี้นี่คือถ้าเข้าไปก็ต้องเช็ค VAR แหละครับ
ครับ แต่ว่านี่ฮะวรวุฒิไม่